อันนี้คือว่าวธนูบ่ลูก วิธีแกว่งว่าวธนูพี่น้อง มันคือบ่ดัง เอาแกว่ง แกว่ง แกว่ง วิธี นี่คือธนู ใส่ธนู ยกธนูขึ้นมาเบิ่งลูก เอาแกว่งกันน่ะ อันนั้นเป็นว่าว มันสิบ่ฟาดหัวบักน้อยๆ นี่บ่
มาแล้วว่าวสีชมพู
อันนี้เขาเรียกว่า
เก่ง ฮะ เรียนจังไดนี่
ใส่ ฮะ ว่าวดุยๆ ให้ยกขึ้นเบิ่ง
ขึ้นมาจังได
บัดที่มันขึ้นจังไดบัดที่นี่
บ่ นี่แม่เขาแปลกใจว่า
ใส่อันไหนมายกให้ป้าเบิ่ง วิถีชีวิตของคนอีสานพี่น้อง อันนี้ก็ว่าวบ่ลูก
แล่นไปนี่ แล่นเทียบไปนี่
แกว่งเบิ่ง
อยู่ว่าบ่นี่
แกว่งเบิ่ง แกว่งเบิ่ง
เอาแกว่งกันน่ะ มันสิฟาดหน้าไว้น้อยนะดินั่น เป็นตาฟาดหน้าน้อยๆ แท้ อันนี้วิถีชีวิตของคนอีสานพี่น้อง เบิ่ง โอ้ เอามาเบิ่งทางนี้กันนะ มายกให้ป้าเบิ่งก็แล้ว ป้าถ่ายคลิปอยู่นี่ มายกทางนี้ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่ มายกเบิ่ง เก่ง
เอาหยังเขาเอิ้น
นี่ว่าวเครื่องบินครับ
เอามา มายกให้เบิ่ง
ว่าวเครื่องบิน
อันนี้ว่าวเครื่องบิน เอาตั้งลำ ไสมันสิไปทางใด อันนี้คือว่าวเครื่องบิน
นี่เวลามันขึ้นมันอยู่จังซี่
โอ้ ว่ามันขึ้นมันอยู่แบบนี้ พี่น้อง โอ้ บักหลาแล่นจักเทื่อไปนี่
แล่นแล้ว
แล่นแล้ว ใส่เสือกแล่น ใส่เสือก ต้องใส่เสือกจักเม็ด
ต้องใส่เสือกขนาด 2 มิล 5
2 มิล 5 ผู้หนึ่งแล่น ผู้หนึ่งอันนั่นติ แล่นให้มันหองลอยขึ้นไปบ่ลูก
แม่น
เอาขึ้นนั่งเป็นจังซั่น นี่ อันนี้วิธีเฮ็ดว่าวแม่นบ่นั่น มาแจ้ง อันนั้นว่าวหยังนั่น นั่น อันนั้นว่าวหยังลูก พุ่นแม่ว่าวหยัง
ว่าวอีลูก
ฮะ
ว่าวสองห้อง
ใส่เอาว่าวสองห้องมาโชว์กันน่ะ ว่าวมันบ่มีหางบ่
ดวงดำๆ ไปใส่ นั่นดิ
เอาว่าวนี่มันบ่มีหางบ่
บ่
เอาแจ้งลูกแจ้ง เสียงดัง เอาอีกนิดนึง มาแจ้งก่อน มันก็วินหัวก่อนตั๊ว อันนี้วิถีชีวิตของคนอีสานของเด็กๆ นะคะ เขาจะเล่นกันแบบนี้หน้าหนาว แม่นบ่ โอเคค่ะ